นี่ให้ผมหน่อย
เป็นปัญหาระดับชาติ
ที่ชาวนาเขาสีข้าวมานั่งขายอยู่ริมถนนแถวโคราชนะ
อ๋อ ใช่ใช่
ผมคิดถึงเรื่องเครื่องอบเหมือนกัน
ค่ะ
คิดถึงเหมือนว่าเราซักผ้าเนี่ยเรามีซักผ้าแห้งแล้วก็ปั่น
อบ
อบถูกไหม
ใช่ค่ะ มีเครื่องอบผ้า
มีเครื่องอบผ้า
กรณีฝนตก ตากผ้าที่ธรรมชาติไม่ได้เนอะ
โรงสีเนี่ยเขาจะมีเครื่องอบ
ค่ะ
เกษตรกรจะทำยังไงให้มีเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์
อืม เราปกติเราใช้อบหมู ตากหมูไว้เป็นหมูแดดเดียวอย่างเงี้ย
คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พูดเนี่ยนะพูดไปเรื่อยเปื่อยอันนี้บอกยอมรับว่าพูดเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าจะไม่คิดไม่ได้
แต่ ค่ะนวัตกรรมช่วยเหลือได้ทุกอย่างตอนนี้นวัตกรรม
เพราะเรามีปัญหา เรามีปัญหาทุกปีอะ
อืม
อบไปทั้งคันรถเลยได้ไหมเอารถเข้าไปปั๊บเหมือนเอารถไปล้างนะเพราะเดี๋ยวนี้พอเกี่ยวเสร็จปั๊บเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าไปในโรงเรือนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วโรงเรือนนั้นก็ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์อยู่บนหลังคา
แล้วทำก็วิธีการอบ
อ่า
ไม่รู้ผมว่ามันต้องคิดนะกระทรวง
แต่ขยันคิด
ไม่รู้นะถ้าไม่คิดอย่างนี้เนี่ยรอชาวนาเก็บข้าวไว้ก่อนใส่ยุ้งใส่ฉางไว้นะ ก็ชาวนาเขาไม่มียุ้งฉางถึงมียุ้งฉางเขาก็ต้องขายเพราะว่าเขามีแต่หนี้ที่จะต้องจ่าย
ค่ะ
แก้ให้ถูกจุดนะครับลองดูนะท่านลองดูนะแก้นี่ท่านเสียเงินไปกับการ ประกันการจ่ายส่วนต่างนี่ตั้ง 7,000 กว่าล้าน นะครับในมาตรการที่3ที่ควบคู่กัน1ประกันรายได้ 89,000 ล้าน2จ่ายค่าเก็บเกี่ยว 54,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับในจำนวน 4.69 ล้านครัวเรือน
อืม
แล้วก็3จ่ายค่าดอกเบี้ยนะครับในโครงการชะลอการขายข้าวอีก 7,700 ล้าน
ค่ะ
รวมแล้วทั้ง3ก้อนนี้ปีงบประมาณ 64/65 จ่ายตั้ง 152,000 ล้าน
โอ้โห
เห็นไหมมันเยอะ มันถ้าเราจะจ่ายกันอยู่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกปีเนี่ย นักเรียนอาชีวะเราก็เก่งๆก็ลองดูนะสร้างนวัตกรรมอะไรพวกนี้กันขึ้นมาลองดูครับผมไม่รู้ผมก็คิดแบบมั่วซั่วไปเรื่อย
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นภาพที่ว่าชาวนาเขาขายข้าวอยู่ริมถนนเนี่ยนะ
อืม ปลูกเอง เก็บเอง สีเองขายเอง
เดี๋ยวนี้โรงสีขนาดเล็กเนี่ยเครื่องหนึ่ง 20,000 30,000 40,000 แล้วแต่กำลังการผลิต
ค่ะ
นะครับแล้วเราอย่าซื้อมาสีคนเดียว
สีข้างบ้านให้ด้วย
เรารวมกลุ่มกันนะเป็นกลุ่มกันนะ
อ๋อ เป็นโรงสีชุมชน
รวมกันตั้งแต่นี่คือรัฐบาลเขาสนับสนุนโครงการนาแปลงใหญ่
ค่ะ
เรารวมกันเป็นกลุ่มแล้วเราปลูกข้าวพันธุ์เดียวกันนะครับหรือว่าหลายพันธุ์แล้วแต่ก็แบ่งสรรปันส่วนเสร็จแล้วพอได้ข้าวมาปั๊บเนี่ยเราจะไม่เอาไปขายโรงสีมันก็กดหัวเรา
อืมทำกันเอง
แล้วเราไม่ต้องง้อนโยบายประกันรายได้ด้วยประกันไม่ประกันฉันอยู่ได้
อืม อ่า
ถ้าเขาประกันเราก็ได้ด้วย
ดูแลตัวเองแล้วชาวนาตอนนี้
ก็เอาข้าวเหล่านี้ครับ
ค่ะ
มาสีในโรงสีชุมชนเล็กๆของเราเนี่ยสีเสร็จปั๊บเนี่ยนะได้ข้าวสารออกมาเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวนี้เขาถ้าเขาสีข้าวหอมมะลิมาขายเองอย่างที่แถวโคราชเนี่ยนะ32 35ต่อกิโล
ต่อกิโลกรัม
แปลว่าตันหนึ่ง32,000 33,000จริงปะ
อื มจริง
แต่ถ้าเราคนกินข้าวแล้วไปซื้อเนี่ยเดี๋ยวนี้เราซื้อตั้ง4อย่างน้อยก็45นี่ต่ำสุดหอมมะลินะไปถึง65 ต่อกิโลแต่ซื้อจากชาวนาใน32ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะต่อกิโล 32 อืม
เห็นไหมเพราะงั้นถ้าเราให้ชาวนาเนี่ยสีข้าว แล้วก็ เอามาขายเองผมมีสถานที่ขายให้ ขายที่ไหนรู้ป่ะ ปั๊มบางจากกับปั๊มปตท.
อืม
ก็ปั๊มรัฐบาล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทุกปั๊มบางจากทุกปั๊มปตท. เกษตรกรที่มีข้าวที่สีไว้แบบนี้ มาตั้งแผงเลย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรองนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านต้องรับผิดชอบต่อชะตากรรมของพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็บอกเลยเปิดพื้นที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศปั๊มบางจากทั่วประเทศปั๊มบางจากนี่เขาช่วยเกษตรกรอยู่แล้ว
MOU ระหว่างกระทรวงเลยนะคะพลังงานกับเกษตร
บางทีก็ เติมน้ำมันแจกไข่
เออ
แจกมะนาวบางฤดูกาลก็แจกผลไม้
ค่ะ
ถูกไหม
ดีมากเลย
บางจากนี้เขาก็ทำมาอยู่แล้วปตท.เขาก็ทำเป็นครั้งเป็นคราวอยู่แล้วแต่พอถึงเวลาปั๊บเนี่ย คือรัฐต้องออกมาพูด ออกมาพูดว่าตอนนี้ราคาข้าวราคาถูกนะ
อืม
พี่น้องเกษตรกรขายข้าวแล้วก็ 5,000 6,000 เนี่ยรัฐบาลก็ยอมรับนะเพราะว่าข้าวมันมีปัญหา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพี่น้องประชาชนถ้าจะรวบรวมข้าวแล้วก็สีเป็นโรงข้าวชุมชนบรรจุถุงถุงละ3กิโล5กิโลนะครับต้องการที่ขายรัฐบาลเราเตรียมไว้ทุกปั๊มปตท.ทั่วประเทศ
หันมารวมกัน อืม
เราจะเปิดพื้นที่ให้ใครเข้าไปเติมน้ำมัน
ค่ะ
นะครับซื้อข้าวชาวบ้านด้วยเพราะทุกคนต้องกินข้าว
ลืม
รถเติมน้ำมันคนกินข้าวซื้อข้าวชาวนาบอกซื้อข้าวจากชาวนา หมูเห็ดเป็ดไก่มีอะไรเพิ่มเติมมาขายข้างเคียงกับข้าวด้วยกลายเป็นกับข้าว ก็ประกาศให้เป็นนโยบายเป็นแนวทางผมเชื่อว่าพอมัน มีตลาดแบบนี้ปั๊บเรารู้แล้วปั๊มนี่อยู่หน้าบ้านเราปั๊มอยู่นี่ไอ้ถนนใหญ่หน้าซอยบ้านเราใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆ ค่ะ
เราเอาข้าวมาขาย
บางจากปตทน่าจะมีทุกจังหวัด
มีทุกจังหวัดมีทั่วประเทศ
อืม
แต่ว่ามันต้องทำให้เป็นกิจจลักษณะพอถึงเวลาปั๊บก็เปิดพื้นที่ให้เขาเลยทำแผงค้าให้กับเขาเลย
อืม
ไม่ต้องไปทำ อยู่ข้างถนนที่ไหนอีกอ่ะก็ใช้ปั๊มน่ะเป็นที่รวมศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยครับก็ฝากเป็นข้อสังเกตนะไม่เช่นนั้นแล้วเกษตรกรเราก็ยังน่าเป็นห่วงมากอ่ะมาทำเพิงขายอยู่ข้างถนนไม่รู้10 ล้อจะแวะเวียนไปเยี่ยมเมื่อไหร่อ่ะแต่ถ้าอยู่ใช่ในปั๊ม
อืมแต่ว่า เห็นราคาแล้วก็โหชื่นใจแทนนะเมื่อเช้าพี่ถนอมส่งมาให้ก็คิดในใจโอ้โหเขาจะเป็นตันนี่เขาก็ได้เป็น30,000กว่าเลยนะ
ใช่ ข้าวเปลือกตันครึ่งสีเป็นข้าวสารได้1 ตัน
อืมอ๋อมันลดลงเพราะปริมาณข้าวเปลือกมันทำให้
ใช่
น้ำหนักเพิ่ม
แล้วเขายังได้รำได้แกลบได้หมดทุกอย่างแต่ถ้าเขาเอาไปสีที่โรงสีได้แต่ข้าวที่ก็แบ่งให้นอกนั้นทั้งรำทั้งปลายข้าวทั้ง
เอาไปทำให้ อาหารสัตว์ได้ เขาเอาไปหมด
แกลบโรงสีเอาไปหมดเกลี้ยงเลย
อืมอองสีก็ได้เงินต่อตรงนี้อีก
ส่วนแบ่งตรงนี้ชาวนา
แล้วก็ถูกกดราคาอีก
ส่วนแบ่งชาวนากับโรงสีเนี่ยเสียเปรียบมาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ โรงสีนี่ได้ทั้งข้าวได้คือ60 40สมมุติ60 70 30ชาวนาได้70โรงสีได้ข้าว30แล้วก็ได้แกลบได้รำได้ทุกอย่างเห็นไหม
อืม
ตกลงใครได้มากกว่า
ลงสีก็เป็นเถ้าแก่ลงสีกันไปหมดเลย
ขอบคุณพี่พีระนะที่เสนอแนะมาจากสุพรรณบุรี
ค่ะ